เลือกแบบหรือออกแบบการ์ดแต่งงานยังไงให้ปังคลิปนี้ว่าที่คู่บ่าวสาวต้องห้ามพลาดเลยนะคะหนึ่งค่ะก็คือการ์ดแต่งงานสไตล์ abstract นะคะ การ์ดออกแบบแต่งงานแนวนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมในหมู่ของคู่บ่าวสาวในปีนี้นะคะ เนื่องจากมีความเก๋ไม่ซ้ำใครและก็ยังบ่งบอกตัวตนของบ่าวสาวสมัยใหม่ที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์นะคะ โดยคุณสามารถเลือกออกแบบลวดลายและโทนสีที่ชอบได้ด้วยตัวเองนะคะ ขอแนะนำว่าเป็นโทนพาสเทลหรือโทนแดงชมพูนะคะ ก็จะยิ่งเข้ากันได้ดีกับการแต่งงานแบบโมเดิร์นเลยค่ะ 2 ก็คือการ์ดแต่งงานลายดอกไม้ค่ะ ถึงแม้ว่าการ์ดแต่งงานนะคะในแต่ละปีเนี่ยจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ แต่หนึ่งสิ่งนะคะที่คู่บ่าวสาวนิยมกันมากก็คือการ์ดแต่งงานลายดอกไม้นั่นเองค่ะด้วยความที่สีสันของดอกไม้แล้วก็ใบไม้สีเขียวดูสบายตานะคะ ก็ยังคงได้รับความนิยมกันอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะใครที่จัดงานแต่งนะคะ ธีมธรรมชาติหรือว่าแต่งงานในสวนนะคะ การ์ดแต่งงานแนวนี้ก็จะเหมาะมากเลยทีเดียวค่ะ 3 นะคะก็คือการ์ดแต่งงานลวดลายคลาสสิกนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวคู่ไหนนะคะที่ชื่นชอบการ์ดแต่งงานแนวคลาสสิกหรือว่า luxury นะคะ แนวนี้นะคะถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าการ์ดแต่งงานแบบเรียบหรูน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะคะ โดยเลือกใช้สีทอง สีเงิน สี copper สี rose gold มาเป็นธีมหลักนะคะ เพราะแสดงออกถึงความหรูหรา ไม่ว่าจะนำไปจับคู่กับสีอะไรก็สวยงามดูเลอค่าทั้งนั้นนะคะ แถมช่วยยกระดับงานแต่งงานของคุณให้ดูแพงขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถเพิ่มความหรูหราด้วยการใช้เทคนิคปั๊มฟอยล์นะคะ สร้างลูกเล่นให้กับการ์ดเชิญให้สะดุดตามากยิ่งขึ้นเลยค่ะ 4 ค่ะก็คือการ์ดงานแต่งงานสไตล์มินิมอลนะคะสำหรับงานแต่งเล็กๆแบบ micro wedding นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการ์ดแต่งงานที่ลงตัวกับงานแนวนี้คงจะหนีไม่พ้นการ์ดแต่งงานแนวมินิมอลเรียบๆแต่เก๋ไก๋นะคะ จะ mix กับธีมสีไหนก็น่าประทับใจมีความเป็นธรรมชาติ โดยการ์ดแบบนี้มักจะเน้นคุมโทนด้วยสีขาว สีดำ สี earth tone นะคะ สีอิฐ โดยใช้ข้อความให้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ 5 ก็คือการ์ดแต่งงานแบบใสนั่นเองค่ะ เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ใช้กระดาษแบบทั่วไปนะคะ แต่จะหันมาใช้อะคริลิกแทน นั่นก็คือการ์ดแต่งงานแบบใสค่ะ โดยวัสดุนี้นะคะ จะเสริมลุคล้ำๆให้กับงานแต่งของคุณนะคะ นอกจากความสวยงามสะดุดตาแล้ว ด้วยความที่มีลักษณะโปร่งใสนะคะ จึงทำให้สามารถนำไปใช้ในงานแต่งงานได้หลากหลายสไตล์เลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 5 ไอเดียการ์ดแต่งงานสไตล์สวยๆ เก๋ๆนะคะ ที่วันนี้แพรวนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับต่อว่าที่คู่บ่าวสาวเลยทีเดียวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ